ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของพี่กุ๊กนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย วันนี้นะ เรามีเรื่องอีกแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วนะที่พี่กุ๊กกุ๊กบินโดรนเจอแอสโซซิโนคาปูชิโนแล้วก็ballerina cappucina นะคะ ใครยังไม่รู้นะคะ ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขาอะอยู่ด้วยกันที่เดิมที่ใกล้ๆกัน พี่กุ๊กก็เลยคิดว่าสถานที่นี้มันแปลกๆมากเลยทำไมเขาถึงมาอยู่ด้วยกัน เพราะบัลเลริน่าเนี่ยเป็นแฟนกับตุงตุงซาฮูรานี่นะ โอเค วันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์นะว่าทำไมของสองคนนี้ถึงมาอยู่ด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเราอะมาเริ่มบินโดรนกันเลยเอ้ย แต่ก่อนจะไปบินโดรนนะ เดี๋ยวพี่กุ๊กให้ดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เขาอะสวีทกัน นี่คลิปนี้นะคะทุกคน เป็นคลิปที่ ballerina cappucina แล้วก็แอสโซซิโนเต้นรำกัน เฮ้ยมันแปลกมากเลย คือสองตัวเนี่ยมันเต้นรำกันมีคนนะเก็บภาพมาได้นะคะ วันนี้เราจะเลยมาบินโดรนเพื่อพิสูจน์ว่าสองตัวนี้กิ๊กกันจริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มบินโดรนกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ โอเค โดรนของพี่อูนะคะ จะตั้งพิกัดไว้ตรงสวนที่เดิมนะคะ ที่เราเจอ ballerina cappucina กัน โอเค โดรนขึ้นแล้วนะทุกคนนะ อันนี้เป็นสวนที่ เขาบอกว่าเจอแบบผีแก้วกาแฟนะคะทุกคนนะ แต่ไม่ใช่ผีแก้วกาแฟนะ สรุปเป็น ballerina cappucina นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อุ้ยทุกคนทุกคน อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโรงจัดแสดงนะคะ เพราะว่า ballerina cappucina เนี่ยเขาอาจจะมาเต้นรำตรงนี้นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเราซูมเข้าไปดูซิ เฮ้ย มีคนเดินออกกำลังกายเหรอ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย ระวังโดนแอสโซซิโนคาปูชิโน่ ทุก <gasps> คนแอสโซซิโนคาปูชิโน่โผล่มาแล้ว แล้วมันก็ทำร้ายคน oh no มันบอกว่าถิ่นของฉันใครอย่าแยมนี่ดีนะที่มีกุ๊กกุ๊กบินโดรนเลยเห็นนะทุกคนทุกคน ตอนนี้มันคือเหตุการณ์ที่แบบน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ยแอสโซซิโนคาปูชิโนทำร้ายผู้คน โอเค เดี๋ยวเรามาบินโดรนตัว เฮ้ยทุกคน มีคนที่แบบจูงลูกมา <gasps> Oh no เขาจูงเด็กแล้วก็โดนแอสโซซิโนคาปูชิโนอย่างเงี้ย <gasps> เฮ้ย ทุกคนแอสโซซิโนคาปูชิโน่ attack โดรนของเรา เฮ้ย ทุกคนตอนนี้โดรนของพี่กูนะคะ มันโดน attack นะ เดี๋ยวพี่กูตบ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 นิดนึงนะเฮ้ยขอเปลี่ยนมุมแป๊บนึงนะ มันเฮ้ยทำไมโดรนเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนโอ้ยโดรนกลับมาแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของสวนจัดแสดงนะคะเฮ้ย ทุกคนมัน attack โดรนเราน่ากลัวมากไอแอสโซซิโนคาปูชิโน่อะเฮ้ย แก้วกาแฟดาบ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้สวนตรงลานแสดง เฮ้ย ballerina cappucina กำลังเต้น ดุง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 อยู่อะทุกคนทุกคน ตอนนี้ เนี่ยทำไมเขามาอยู่ใกล้กันอะมันแปลกๆมากเลยนะ พี่กูว่าสองตัวนี้มันอาจจะมี something แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันก็ได้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยแอสโซซิโนคาปูชิโน่กับบัลเลริน่าเขาหรือว่าเขาจะมาเดทกันตรงนี้นะ นี่ในระหว่างที่ballerina cappucina กำลังเต้นอยู่ เฮ้ย มันวิ่งหนีโดรนเราไปแล้วอะทุกคน วิ่งไปไหนอะ จู่ๆก็วิ่งไป เฮ้ยอย่างนี้มันมีพิรุษนะพี่กุ๊กกุ๊กว่า ต้องมีพิรุธอะไรแน่นอนเดี๋ยวเราอะตามต่อแบบว่าระยะประชิดเลยโอเคมาเริ่มกัน เราจะบ่ยั่นนะเราจะแอบดูเขานี่ไงโผล่มาอีกแล้ว ทุกคนกำลังเต้นดุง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 เต้นบัลลาดเต้นบัลเล่นะคะโอ้โหนี่มันเต้นลีลาศหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทุกคน <gasps> ข้างหลัง Assassino cappuccino หรือว่าจะมาทำร้ายไม่มั้งมันถือมีดมาขนาดนั้นอะ ทุกคน ballerina cappucina จะเป็นอันตรายหรือเปล่าเรามาดูกันหรือว่าเขาจะกิ๊กกันหรือว่าเขาจะอันตราย Oh no เขาจูบกัน ทุกคน Assassino กับบัลเลริน่าเขาจูบกัน คาปูชิโน่กับคาปูชิน่า อย่างนี้ตุงตุงตุงซาฮูราก็เศร้าอะสิ ทุกคนตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาจูบกันแล้วก็ดูดดื่มหวานชื่นรื่นรมมากเลยนะคะทุกคนเฮ้ยแล้วมันหันหน้ามาแล้ว ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันไม่กลัวหรอกว้าว มัน โยนแก้วใส่โดรนของพี่คุยแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอไปซ่อมโดรนก่อนนะคะแสดงว่าสองตัวเนี่ยกิ๊กกันจริงๆ